สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
กลับมาช่วงทอล์กนะครับของ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมอ่านข่าวไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยุงที่แพร่ระบาดมากขึ้นนะครับในทั่วทวีปยุโรปนะครับก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่าแล้วโรคประจำถิ่นของเราอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกซึ่งก็เป็นโรคเดียวกันนี่นะครับในช่วงมิถุนาถึงกันยาหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันจะมีผลทำให้การระบาดของไข้เลือดออกปีนี้นี่มันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเราจะมาพูดคุยกันครับกับแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ครับท่านเป็นนายแพทย์ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคุณหมอจุไรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
จ้ออ่านตำแหน่งคุณหมอไม่ผิดนะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าอุ๊บไม่ใช่นายแพทย์แต่นี่คือตำแหน่งของคุณหมอ
ตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งถูกต้องค่ะ
นายแพทย์
นายแพทย์ทรงคุณวุฒิใช่ค่ะ
นายแพทย์ทรงคุณวุฒินะครับของกรมควบคุมโรคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเรามาดู fact sheet กันก่อนนะครับคุณหมอเมื่อกี้ผมได้อ่านข่าวไปแล้วนะครับไปแบบเร็วๆก็คือว่าปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้วเนาะมีผู้ป่วยไข้เลือดออกสูงสุดนะครับเท่าที่เคยมีมาอันนี้คงจะเป็นภาพรวมของโลกใบนี้นะครับหกร้อยห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล้านรายด้วยกันใน แปดสิบ ประเทศทั่วโลกนะฮะเป็นพาหะที่แพร่กระจายรวดเร็วที่สุดสำหรับเรื่องของไวรัสในยุง อิตาลีนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งบอกไป ห้าสิบปีประกาศไม่มีแล้วไข้เลือดออกแต่มันกำลังกลับมานี่คือที่อิตาลีนะครับหายไปห้าสิบปีและมี
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
fact sheet เรื่องอะไรอีกบุรีรัมย์กับแม่ฮ่องสอนนี่ก็น่าจะเป็นล่าสุดที่มีรายงานเข้ามาว่าเริ่มมีการป่วยเป็นไข้เลือดออกกันแล้วซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นเดือนมิถุนายนนะครับเริ่มหน้าฝนก็เริ่มมีแล้วห้าร้อยคนเสียชีวิตสองคนนะครับที่บุรีรัมย์แม่ฮ่องสอนสะสมสามร้อยเจ็ดสิบสองคนแล้วนะครับตัวเลขนี้ถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะของแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามี fact sheet อีกไหมเอ่ย อ้าวไม่มีแล้วนะครับคราวนี้มาในเรื่องของเรามากครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ
สภาพอากาศก่อนนะนอกรอบนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
สภาพอากาศมันมีผลกับการแพร่กระจายของโรคซึ่งเมื่อกี้คุณหมอจุไรนอกรอบกับจ้อแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
กรมควบคุมโรคเนี่ยจะต้องดูข้อมูลของกรมอุตุด้วยนะก่อนที่จะมาบอกการแพร่กระจายของโรคคุณหมอลองขยายความตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือ คืออย่างนี้ค่ะ คือ คือโดยปกติเอาเรื่อง climate change ก่อนที่โลกร้อนขึ้น จึงไม่แปลกว่าพอโลกร้อนขึ้นเนี่ย เราจะเห็นการขยายตัวของการระบาดของไข้เลือดออกไปยังยุโรป
ครับ
ไปยังประเทศที่เดิมเขาอากาศหนาวๆ แต่เนื่องจากอากาศร้อนขึ้นพอร้อนขึ้นแล้วยุงจะแพร่
อืม
แพร่ได้ไวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเชื้อก็เลยกระจายไปนะคะ
ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าโดยโซนบ้านเราอะค่ะ Southeast Asia เนี่ย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เป็น เป็นดินแดนที่โรคไข้เลือดออก หรือโรคที่นำโดยยุงลายอย่างซิก้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นโรคที่เราเจออยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะประเมินความเสี่ยงนะคะ
อืม
เมื่อก่อนเรา เราบอกว่าเราอาจจะเอาแค่ว่ามีจำนวนผู้ป่วย แต่หลังๆเนี่ยเราต้องมาพิจารณาร่วมกับในเรื่องของปริมาณน้ำฝนความชื้นของอากาศ
ครับ โอ
แล้วเราจะมีการส่งระบบการเตือนค่ะ
้
ไปยังพื้นที่ต่างๆว่าอืมพื้นที่คุณนี่มีความเสี่ยงสูงแล้วนะ
อ่า
ต้องรีบเข้มข้นมาตรการในการที่จะควบคุมยุง แล้วก็ป้องกันยุงกัดค่ะ
แสดงว่ามันจะต้องเอามาควบรวมกับ
ถูกต้อง
กับการที่เราจะให้ข่าวกับประชาชนเรื่องสภาพภูมิอากาศเหมือนกันนะ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
โอ้นี่ถ้าว่างๆเชิญมาทำหน้าที่แทนผมถ้าหากว่า
อู้อันนี้น่าจะลำบาก
หรือพี่แซค
<laughs> แต่แต่ต้องต้องเรียนว่าเราคืออย่างนี้ค่ะ
<laughs> เอ้า
ระบบการพยากรณ์โรคณปัจจุบันตอนนี้มันจะมี
ครับ
factor
อืม
environment เข้ามาร่วมด้วยอยู่แล้วสำหรับพวกโรคระบาดต่างๆ
อืม อ่ะเรามาดูชาร์ตตรงนี้ครับคุณหมอครับถ้าจอดูตัวเลขแบบเร็วๆเอ๊ะเอ๊ะน่าน่าเป็นกังวลหรือเปล่าฮะตรงนี้ครับ
ค่ะ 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 คืออันนี้ค่ะต้องเรียนอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นจะเป็นรายงานของแค่ช่วงแค่ช่วงถึงปีถึงมิถุนายนค่ะ หมายหมายความว่าถึงมิถุนายนในในทุกปี คืออันนี้ไม่ใช่เต็มปี
อ๋อ
เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่าตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนมิถุนายนของตั้งแต่ปี
อ๋อ
หกสาม หกสี่ หกห้า ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
มันก็จะพอจะเปรียบเทียบของความรุนแรงจำนวนเคสได้
ครับ
ถ้าเราดูอย่างนี้ค่ะ เดิมปี หกสอง เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเทียบมาถึงแค่มิถุนายนเราเป็นประมาณเท่านี้นะคะ
โอ้
อ่าปี หกสอง นี่ถ้าจำได้เป็นปีที่เราเริ่มเริ่มมีโควิด มาตอนปลายปลายปีแล้ว
ครับ
จะเห็นว่าพอช่วงโควิดเนี่ยเหมือนกับจะมีจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกลดลง ทีนี้ถ้าเรามาดูปี หกเจ็ด กับปีปี หกหก อันนี้คือปีที่แล้ว
ครับ
ก็จะเห็นว่าอัตราป่วยเนี่ยมันดูเหมือนกับเริ่มเพิ่มเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังต่อไป
อืม
อัตราป่วยแล้วตาย ป่วยแล้วเสียชีวิตเนี่ยเราตั้งเป้าว่าไม่อยากใช้เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะซึ่งถ้าดูปีก่อนๆเนี่ยเราก็ดูน้อยนะคะ
อืม
ปี สอง ปีนี้จะเริ่มขึ้นมานิดนึง เราก็ต้องพยายามที่จะเฝ้าระวังแล้วก็รักษาให้เร็วนะคะเพื่อลดอัตราป่วยตายค่ะ
อืม โอ้ครับ อืม
ทีนี้ถ้าเราดูสไลด์อันนี้นะคะ ให้ให้ดูตรงนี้ค่ะ ก็คือเส้นเส้นไข่ปลาเนี่ยนะคะ เป็นเส้นการระบาดจริงนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยเคสเยอะเยอะนะคะ แล้วก็เยอะมาจนถึงปลายปีที่เราเห็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เคสก็ยังดูสูงอยู่นะคะ
อืม
นะคะ
นี่ก็มามาพอๆกันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กับเส้นประนะฮะสีส้มนี่คือปีนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ในแง่ของการพยากรณ์โรคอะค่ะ
ครับ
เวลาเราเปรียบเทียบเราจะเปรียบเทียบกับ ห้า ปีย้อนหลัง คือโซนสีเขียว
อืม
นะคะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าที่สูงเนี่ยสูงมาตั้งแต่ต้นปี แต่หลังจากนั้นก็ดูแนวโน้มเหมือนกับเราจะคุมได้ดีนะคะ ดูมันจะดูดีอยู่
อ้อ
แต่ อย่างที่บอกพอนี่คือค่า ห้า ปีย้อนหลัง มันจะสูงช่วง สี่ เดือนนี้ค่ะ
คือช่วงนี้มันจะเชิดขึ้น
ใช่ มันเริ่มขึ้น
แต่สีส้มเนี่ยเรายังไม่รู้
ใช
ว่ายัง่ไงเพราะมันอ่นาคต
ใช ใช่คือเนื่องจากกรมอ่ะได้กรมหรือกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ
อ่า
เราได้รณรงค์มาตลอด ประชาชนก็เริ่มมีความตระหนักนะคะ หลายหน่วยช่วยกัน มันทำให้เหมือนว่าเราทำได้ดี แต่ว่าอย่ากาดตก
อืม
ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องไข้เลือดออก ยังต้องระวัง เอ่อกำจัดลูกน้ำยุงลาย ป้องกันยุงกัดเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นหรือเปล่านะคะ
ครับ อ่า
ให้ดูอย่างนี้ค่ะ เส้นสีสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นที่เราคาดการณ์คาดการณ์ว่าจำนวนเคสจะเกิด ให้ดูอย่างนี้ค่ะ ก็คือมิถุนาถึงกันยา สี่ เดือนที่บอกว่าเป็นช่วงที่เราจะมีเจอคนไข้เป็นพีคเลยนะคะ ของไข้เลือดออกเนี่ย
ครับ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยค่ะ สี่ เดือนนี้ค่ะ เราคาดการณ์สีน้ำเงินเนี่ยว่าจะมีคนไข้ หนึ่งแสนห้าหมื่น
อืม
เอาจริงๆ แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะมีคนไข้ สองแสน กว่านะคะ ซึ่งเยอะเราไม่ต้องการไปให้ถึงจุดนั้น แล้วก็ต้องตั้งเป้าว่า
ครับ
สี่ เดือนนี้ขอให้คนไข้เนี่ยมีจำนวนเคสลดลงเหลือน้อยกว่า หนึ่งแสน
ครับ
นะคะ จึงเป็นที่มาของของสี่เน้น สี่ เดือน เดี๋ยวจะกล่าวถึงมาตรการต่อไป
อ๋อครับ
นะคะนะนี่ค่ะ ก็คือเรามาตรการการที่เราจะ เน้นนะคะในช่วง สี่ เดือนนี้ มันจะมี สี่ มาตรการก็คืออันที่หนึ่งนะคะ เราต้องพยายามที่จะยุงค่ะ
หนึ่งครับ
ต้องทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะคะ
อืม
อันที่สองนะคะ เมื่อมีการระบาดปุ๊บเนี่ยนะคะ จะต้องมีการลงไปที่จะควบคุมยุงนะคะ อันที่สามคือเรื่องของการวินิจฉัยและรักษา ต้องวินิจฉัยได้เร็วเพื่อไม่ให้เกิดเคสเสียชีวิต นอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือนะคะ
อืม ครับ
สุดท้ายสื่อสารความเสี่ยง อันนี้สำคัญมากที่จะต้องให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจ แล้วก็หลีกเลี่ยงการการอย่างเช่นรับประทานยาในกลุ่มที่อาจจะทำให้มีอันตรายได้
โอ้
อย่างในกลุ่มพวก เอ็นเซด หรือแอสไพรินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีปัญหานิดนึงกับคนไข้ถ้าเกิดป่วยเป็นไข้เลือดออก
อ๋อครับ
นะคะเพราะมันอาจจะระคายกระเพาะเหล่านี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็สื่อสารให้ความรู้กับประชาชน ก็คือมาตรการ
อืม
สี่ อันนี้ค่ะ เป็นมาตรการที่เราเขียนว่า สี่ เน้น สี่ เดือน เพื่อที่จะตั้งเป้าที่จะลดจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกอะค่ะ ให้ลงมาใน สี่ เดือนนี้ให้เหลือไม่เกินแสน
อ๋อครับ
คน นะคะ อันนี้เป็นมาตรการเสริมนะคะมาตรการเสริมก็คือว่าการใช้สารทากันยุงค่ะ
อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อืม
เนื่องจากอย่างนี้นะคะคุณจ้อ คือเวลาที่คนไข้ที่ป่วยเนี่ยมีไข้ เวลามีไข้เขาจะมีตัวเชื้อไวรัสไข้เลือดออกในกระแสเลือด เวลายุงไปกัดเขาอะค่ะ ยุงก็เชื้อเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ตัวยุง ไปผ่านระยะฟักตัวในตัวยุงนะคะ สักอาทิตย์หนึ่ง หลังจากนั้นถ้ายุงไปกัดคนอื่นก็จะมีการแพร่เชื้อ
โอ้
ต่อนะคะ เพราะฉะนั้นจึงเน้นในเรื่องของการใช้ใช้ยาทากันยุง สารทากันยุงอะนะคะ
อืม
ว่าทั้งผู้ป่วยเอง หรือแม้กระทั่งในกลุ่มของประชาชนทั่วไปก็ตามนะคะ ที่เราอาจจะต้องมีการใช้ยาทากันยุงนิดนึง
โอ้ ครับ
แต่ว่าการใช้ยาทากันยุงเนี่ยต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ จะต้องดูตามมันจะมีฉลากอยู่ข้างๆยาทากันยุงค่ะ ต้องใช้ความเข้มข้นให้พอดีพอเหมาะ แล้วก็ไม่ต้องทาบ่อย แล้วก็สิ่งสิ่งที่ต้องระวังคือเด็กที่ต่ำเด็กที่ต่ำกว่า
ครับอืม
สี่ ปีลงมาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้ยาทากันยุงเท่าไหร่ เราอาจจะต้องพยายามดูมาตรการอย่างอื่นนะคะเช่นอยู่ในที่ที่มีมุ้งนะคะ
อืม
ใส่เสื้อผ้าที่แขนยาว คือป้องกันไม่ให้ยุงกัดเด็กๆ
อืม อืม
ประมาณนี้นะคะ
ครับ ถ้าจะสรุปกับคุณหมอวันนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมที่ฟังอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือณวินาทีเนี้ยมันยังอยู่ต่ำกว่าสิ่งที่เราคาดการณ์และประเมินไว้
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าเราคุมได้
ก็จะดีใช่
คุณหมอก็คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้ระหว่างมิถุนาถึงกันยา
ใช่
ซึ่งเป็นช่วงพีคของไข้เลือดออก
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อ่า เอาสั้นๆเลย
ค่ะ
ยังคงต้องกังวลอยู่ไหมสำหรับไข้เลือดออกสำหรับประชาชนคนไทย
อืมยังคงต้องยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและป้องกันเรื่องยุงกัดและควบคุมลูกน้ำยุงลายค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเคสขึ้นคือหลายๆอย่างอุณหภูมิสภาพอากาศมันสนับสนุนให้ยุงเนี่ยแพร่พันธุ์วางไข่ได้ตลอดแล้วก็อย่างที่เราเห็นว่ามีเคสที่เสียชีวิตนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้เคสที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเป็นทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะคือเมื่อก่อนเราจะบอกว่าไข้เลือดออกเป็นโรคเด็กๆเนาะตอนหลังเนี่ยมันมาทางผู้ใหญ่นะคะและผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่สูงอายุ
อืม อืม
นะคะหกสิบห้าปีขึ้นไปหรือไม่สูงอายุแต่มีโรคประจำตัวค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนล่ะค่ะต้องระวังอย่าให้ยุงกัด
อืม ครับเอาเป็นว่าไม่ประมาทก็แล้วกันนะครับแต่สถานการณ์เนี่ย
นะคะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
พอที่จะคุยกันได้อยู่ต้องว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ครับนายแพทย์ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับขอบคุณนะครับคุณหมอครับที่มาร่วมรายการนะครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ครับ สักครู่เรากลับมานะครับมาเตือนอากาศกันนะครับช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ